สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักประจำราศีมิถุนนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวจะดูให้ก่อนนะคะว่าพลังงานภาพรวมในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ รวมรวมทุกเรื่องเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ Queen of Pentacles Queen of Swords Five of Pentacles Seven of Cups แล้วก็ Three of Wands ความรัก เอาเป็นภาพรวมสิ ความรักการงานการเงินเนาะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงบ้างนะคะ ของคนที่เกิดราศีมิถุน มีความคิดทำหลายอย่าง มีเป้าหมาย ก่อนหน้านี้บางคนอาจจะคิดอะไรบางอย่างมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะเด่นไปในเรื่องของการใช้ความคิดถูกไหมคะ แล้วเริ่มที่จะวางแผน มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะทำยังไงต่อ ในชีวิตไปต่อยังไง จะเดินทางไหนอย่างเงี้ย เริ่มที่จะชัดเจนระดับหนึ่ง แต่มันก็ยังคงมีการรอคอยเวลาที่เหมาะสม ยังอาจจะไม่ได้ action อะไรมากมายนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันขึ้น Queen of Pentacles กับ Seven of Cups มันคือมีการวางแผนในหัวหลายๆเรื่องเต็มไปหมด แต่เราก็ยังคงต้องแบบเรียงลำดับความสำคัญอะว่าอะไรมันดีกว่า สำคัญกว่าควรทำสิ่งไหนเป็นอย่างแรก เราต้องวางแผนให้ดีๆ อะไรสำคัญกว่าก็ต้องทำสิ่งนั้นก่อนนะคะ บางครั้งเหมือนเราคิดหลายๆอย่างเนี่ย คือถ้าไม่ได้ลำดับความสำคัญนะมันก็จะทำอะไรมั่วปนเปไปหมดนะคะ อืม หรือบางคนวางแผนเกี่ยวข้องกับการขยับขยายธุรกิจทำส่วนตัวก็ได้ที่แบบวางแผนกับคนใกล้ชิดกับเพื่อนอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มที่จะมีการขยายตัวของการงานธุรกิจ หรือวางแผนเดินทาง ยกย้ายตำแหน่งนะคะ มองว่าได้ แต่แค่เราต้องที่บอกลำดับความสำคัญให้ดี แต่ถ้าเรื่องความรักก็ก็ดูมีเสน่ห์อยู่นะคะ แต่มันเหมือนอารมณ์แบบเรามีความแน่วแน่มั่นคงของเราว่าแบบถ้าไม่ได้ตามที่เราหวังเอาไว้อะเราก็ไม่อยากที่จะมีความรัก ถ้ามีต้องดีไปเลย ต้องมั่นคงประสบความสำเร็จไปเลย เพราะฉะนั้นคนกองนี้ก็คืออาจจะแบบแคร์ตัวเองเป็นหลักมากกว่านะคะ อืม แล้วขอดูว่าคนโสดเนี่ย มาดูก่อนว่าคนโสด ความรักในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสด คนที่เกิดมิถุน Seven of Swords Hangman Eight of Coins Three of Coins แล้วก็ High Priestess นะคะ ความรักในอดีต ของคนโสดเนี่ย มันน่าจะ รู้สึกว่าเจอความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะ มันไม่ชัดเจน มันไม่มีการพัฒนาหรือ บางคนเนี่ยคุยกันมานานแล้ว แต่มันก็ไม่คืบหน้าไปไหนอะ ที่เห็นชัดๆเลยเหมือน เจอจากออนไลน์หรือว่าเป็น คนที่รู้จักผ่านเพื่อน ผ่านทางแอปพลิเคชัน แอปจับคู่โซเชียลมีเดียอะไรก็ตาม อืม แล้วด้วยความที่ Three of Coins ขึ้นกับ High Priestess มันอาจจะมี Third Party หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาด้วยหรือเปล่า หรือถ้าไม่ได้มีเรื่องคนคนเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ มันก็เป็น คือ Third Party ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นมือที่สามหรืออะไรเงี้ยเสมอไปนะคะ แต่มันมีอุปสรรคระหว่างเรากับเขาอะที่ทำให้มันไปไม่ได้ อุปสรรคจะเป็นเรื่องงานก็ได้ ที่รู้สึกว่ามัน มันเป็นช่วง ที่เราแบบต้องทำโปรเจกต์ใหญ่อะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลา อย่างนี้ก็ได้ เราหรือเขาก็ได้นะคะ มันสลับกันได้ อย่างเช่นเขาอาจจะไม่ว่างต้องทำงาน ต้อง คุยกับลูกค้าอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเขา ไม่ชัดเจนกับเราหรอหรืออะไรยังไง อืม อ๋อ อันนี้เพิ่งเห็นมันเป็น Seven of Swords มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้เปิดเผยอะบางคน หรือคุยกับใครก็ยังไม่ได้ Official นะคะ ยังไม่ได้ commit ในตอน ก่อนหน้านี้ แล้วมาดูว่า ความรัก ในช่วงพฤศจิกายนเป็นยังไงนะคะ ของคนโสด Ten of Cups Five of Wands Eight of Swords The Hermit แล้วก็ King of Swords ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มองว่าบางคนอาจจะมีหลาย ๆ เรื่องให้ต้องทำ หรือถ้าเป็นความรักมองว่าน่าจะได้เจอกับคนที่รู้สึกว่าใช่ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นห้าไม้อะค่ะ น่าจะมีเข้ามาหลายคนนะ อย่างเช่นแบบอ่ะเราเลื่อนแอปไป คนนี้ก็ดีเออปัดไป ปัดขวาไป <laughs> คนนี้ก็ดีเออ แล้วก็แบบอาจจะเข้ามาคุยในเวลาเดียวกันนี้ก็ได้นะคะ อืม แต่ว่ามันก็ยังเหมือนอยากมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่อะ The Hermit หรือบางคนมีแบบสเปคที่ค่อนข้างสูง แบบต้องตาโตต้องจมูกโด่งอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไม่เอา ถ้าไม่เป็นแบบนั้นคือไม่เอา หรือแบบต้องมีโปรไฟล์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออย่างน้อยเนี่ย นิสัยมันต้องเข้ากันได้ ไลฟ์สไตล์มันต้องไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยเลือกที่จะแบบคุยไปก่อน ยาวๆ ยังไม่ได้รีบร้อนนะคะ เพราะว่าด้วยความที่คนกองนี้อาจจะคิดมีความรู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ มันไม่ได้เดือดร้อน ทำงานหาเงินอะไรไปอย่างเงี้ย อืม หรือมันไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงจังขนาดนั้น บางคนอาจจะมีคนที่แบบเป็นรักต่างวัยเข้ามาได้นะคะ รักต่างวัย หรือคนที่แบบมีตำแหน่งสูงกว่าเราถ้าเรื่องการงาน ถ้าทำงานด้วยกันเนาะ ตำแหน่งสูงกว่าอายุเยอะกว่าอย่างเงี้ยนะคะ แต่มองว่าโอกาสที่จะพัฒนายังไม่ได้เยอะ ยังไม่ได้คอมมิตนะคะ สำหรับคนโสดในช่วงเดือนพฤศจิกายน ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูก่อนว่าความรักในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ในอดีตเป็นยังไง Ten of Wands Hierophant The Sun Ten of Coins แล้วก็ Seven of Swords ในอดีตเนี่ย บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเจอคนที่ใช่นะคะ อ่า หรือว่าได้คุยกับคนที่รู้สึกว่าใช่มาก โปรไฟล์ดี เป็นคนดีอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนความสัมพันธ์แบบมันมันขึ้นสิบสิบ น่าจะรู้จักนานแล้ว หรือแบบพยายามกันมานานแล้ว หรือคุยกันมานานแล้วแบบรู้สึกว่ามันก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่ค่อยคืบหน้า หรือมันยังไม่ official ยังไม่ได้มีคนรู้มากอะหรือเขาคนที่เราคุยอะ คนที่เราดิวด้วยเนี่ย อาจจะแบบไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์แบบกระตกกระตากหรือว่า คุยกันคบกันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือความคิดของเขา หรือเปล่ามันก็เลย คือผู้หญิงเราหรือ ส่วนใหญ่อะค่ะก็ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์อยู่แล้วอืม แต่คือเหมือนมันไม่ยังไม่ได้ มีความชัดเจนขนาดนั้นหรือ บางคนทำอะไรแล้วไม่ค่อยบอกกัน แล้วมาดูว่า ความรักช่วงพฤศจิกาเป็นไงนะคะ Six of Cups Ten of Cups King of Pentacles Justice แล้วก็ The Death มองว่ายังไงก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะ มันมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนที่เราคุย คือถ้าไม่ชัดเจนก็คือไม่ต้องคุยต่อแล้วไหม หรือแบบเราจะได้ไปหาตัวเลือกใหม่หาคนดีๆ หรือเปิดโอกาสอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นว่าแบบจะตัดสินใจแล้วนะว่า ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ย จะไปต่อแล้วนะ อืม แต่มันเหมือนก็อาจจะพยายามกันก่อนนะคะว่า มันเข้ากันได้ไหมหรือมันพัฒนาได้ไหมลองพยายามกันดูก่อน แล้วถ้า พอหลังจากนั้นแล้วยังคงนิ่งอยู่ยังคงไม่พัฒนาอยู่ ก็จะตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเอายังไงต่อ ยังไงก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสถานะแน่ๆนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกาของคนที่มีคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราแล้วนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้คิดดูดีๆว่า กับคนที่คุยนานแล้วมันถ้ามันไม่ พัฒนาหรือไม่ได้คอมมิตสักทีมันก็เสียเวลาไหมหรือยังไงนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะของคนที่มีคู่ราศีมิถุนนะคะ ดูก่อนว่าความรักในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง
Two of Coins The Sun High Priestess Hermit แล้วก็เป็น Ace of Wands บางคนเหมือนก่อนหน้านี้มันอาจจะดูดีเลยนะ หรือแบบ คือมันเหมือนมันความสัมพันธ์นี้อาจจะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางครั้ง เขาก็นิ่งๆ บางครั้งก็เข้าหา คือไม่สามารถที่จะเดาใจได้ถูกอะ่ะ มันเป็นอารมณ์ High Priestess ราชินีดวงจันทร์ เดี๋ยววันหนึ่งก็ดี วันหนึ่งก็ร้าย สามวันดีสี่วันไข้อะนะคะ มันเหมือนแล้วแต่อารมณ์อะ อารมณ์ที่อยากจะคุยดีก็ดี อืม เนี่ยมันดูขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย หรือบางคู่ไปไปกลับกลับเลิกเลิกรักรักกันอยู่แบบนี้ เป็นระยะเวลานานแล้ว ก็ได้ แต่ก็ยังคงเหมือนเดิม ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบ้าง นะคะ แต่มาดูก่อนว่าพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นยังไง ความรักจะเป็นยังไงของคนมีคู่ มาซ้ำเลยสองเหรียญนะคะ Eight of Pentacles Five of Swords Queen of Wands Eight of Swords มันเหมือนมีหลาย ๆ เรื่องเข้ามาในเวลาเดียวกัน ที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาหรือ อย่างเช่นมีฝ่ายหนึ่งอ่ะ จะต้องไปทำงานแล้วแบบไม่ค่อยยุ่งเลย แล้วพอเวลาที่จะได้มาอยู่ด้วยกันหรือมาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็โดนเรียกไปอีกแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนไม่ค่อยลงตัว ไม่ค่อยมีเวลาที่เหมาะสมที่จะได้คุยกันดีๆ หรืออะไรเงี้ยค่ะ อืม เนี่ยมันค่อนข้างเด่นเรื่องการทำงาน สิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากกว่า แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็มีแนวโน้มที่ฝ่ายที่โดนกระทำอะค่ะ อาจจะมีการตัดสินใจหรือแบบ เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มต้องมาคุย ให้ชัดเจนแล้วว่าจะยังไง อืม แต่ก็บางเรื่องมันเหมือนอาจจะมีเรื่องที่คิดไม่ตรงกันนะคะ มันก็ไม่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเดียวด้วยซ้ำ หลายๆเรื่อง บางคู่มีคนในครอบครัวมี คนรอบข้างเงี้ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันต้องปรับตัวเข้าหาไม่ใช่แค่กับเขาอะ กับครอบครัวเขาด้วยกับอะไรอย่างเงี้ย มันดูเหนื่อย มันต้องทุ่มเทเยอะ อืม นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควร มันยังดูมีหลายเรื่องเข้ามา ให้ต้องปรับอยู่ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ ก็สู้ๆกันนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆ ฝากติชมกันได้ในคอมเมนต์นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ